สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำรถ HINO สิบสอง ล้อติดเครนมานำเสนอค่ะ คันนี้หัวเป็นรุ่นซีรีส์ เจ็ดร้อย เครื่อง เอ โอ เก้า ซี สามร้อยสี่สิบ แรงม้า คัสซีเราดามบน ดามล่าง พร้อมสอดไส้ในตลอดทั้งคัน ยางเป็นยางใหม่จิติ ขนาด สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ทั้ง สิบสอง เส้น ภายในเราทำความสะอาด ต่อไฟครบระบบ พร้อมรีแมปปิดระบบท่อไอเสีย หุ้มเบาะหนังใหม่ และติดตั้ง จี พี เอส ให้เรียบร้อย เครนเป็นเครนทานาโดเก่าญี่ปุ่น ขนาด ห้า ตัน สี่ ชัก เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันค่ะ กระบะเป็นกระบะบรรทุก พื้นเหล็ก แผงข้างเหล็ก ขนาดกว้าง สองเมตร ห้าสิบห้า เซนติเมตร ยาว หก เมตร แปดสิบสาม เซนติเมตร อยากได้รถสวยๆ คุณภาพเกินราคา โอนย้ายได้ทั่วไทย ผ่านการเขียนแบบถูกต้องจากกรมการขนส่งทางบกทุกคัน ต้องมาที่ PS MOTOR นะคะ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย